อ๋อในตัวเหรอไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Good Noodle เราจะเลือก
ยูเนี่ยนมอลล์ชั้นใต้ดิน
มือยูเนียนมอลล์ชั้นใต้ดิน
โอเค
เดี๋ยวเลือกมาม่ากัน
โอเค
วางป้ากันนะ
ครับ
วางนะ
ครับ มีมาม่าให้เลือกเยอะเลยนะลูกนะ โอ้ จะเลือกถูกไหมเนี่ย
วัน
ไป อยู่เล็งไว้หรือยังลูก เอานี้เลยเหรอ
อือฮะ
ไม่เลือกไม่เดินดูก่อนเลยเหรอ
ไม่
อันนี้คือ
ชีส
ไหนขอดูดีๆดิ ไหนค้างไว้หน่อย ค้างไว้หน่อย ค้างไว้สิ
ถ่ายกับเนี้ย
โอเค อยู่เลือกมาม่าชีสนี่นะ โอเค อันนี้ พอเราได้มาม่าแล้วทำอะไรต่อลูก
เราไปต้ม
เอาไปต้มเหรอ ไม่ใส่ท็อปปิ้งเลยเหรอ
เอ้า มันก็ต้องใส่อยู่แล้วไหมล่ะ
เอาไปสิ ไปไปเลือกท็อปปิ้งกัน ท็อปปิ้งอยู่นู้น
นี่
ไปเลยครับลูก
ฮะเนี่ย
ไปเลยใช่ลูก มาม่าหยิบให้นะอยู่นะ
แล้วก็อยู่ไป
อ่ะใส่ถุงมือ ไม่ไม่ไม่อยู่ต้องอันนี้ใส่ตะกร้าไว้อ่ะ อ่ะมาถือให้อ่ะโอเคก่อนเอาอะไรลูก อันนี้คือ
ไม่รู้ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมี ชีสชีสชีสใช่ไหม
ใช่
โอเค ยูอันนี้ไหมเป็นตอนลูกชิ้นเต้าหู้แล้วก็เป็นชีสข้างใน
เอา
มีกุ้งใช่ เอากุ้งหน่อยนึง เอาไข่ด้วยไหมลูก
นี่ไหม
เอาไข่ด้วยไหมครับ พอแล้วเสร็จแล้วลูก เอาไข่ด้วยไหมลูก
ไม่โอเค
ไข่ไม่เอานะ เอาผักไหมลูก ฮะ อันนี้คืออะไร เต้าหู้ปรุงรส อ๋อ เต้าหู้ปลาหม่าล่า อุ้ย อันนี้คือ บุก กินไม่เป็นสักอย่าง อาจ่ายตังค์ก่อนลูก เอาขึ้นไปเลยลูก เอาขึ้นไปใต้ตะกร้าเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แกะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ แกะได้ไหมครับลูก
อืมแกะไม่ได้
ไม่ได้ นี่เราจะได้ถ้วยอย่างนี้มา แล้วก็ได้ช้อนส้อม เราก็ต้องแกะมาม่าก่อน นี่เขามีกรรไกรให้ครับดู
ใส่เองเลยนะ
ใส่ลงไป
อืมใส่เกินนะอ่ะ
โอเค ใส่อีก มีอะไรอีกอยู่
นี่
ใช่ ใส่อีก โอเคครับ อ๋อ น่ารัก อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวชีสเราจะใส่ทีหลัง อ่ะใส่กุ้ง เราต้องใส่เครื่องปรุงลงไปเลยไหม มามาว่าใส่ลงไปเลยก็ดีนะลูกเนาะ
กลิ่นหอมแฮะ
หอมแล้วลูก
เดี๋ยวมาตัดแล้วยูก็เทเอง
โอเคได้ครับมามาตัดให้นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วทำไงต่อ
ไปเติมน้ำ
ฮะ
อาจจะต้องไปเติมน้ำมั้ง
เอาไปวางไว้ตรงนู้น เอาไปยกไปยกไป ยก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 ไป go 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 แล้วก็สแกนตรงนี้
เอาไว้ได้แล้วครับวางไว้ซ้ายมือได้เลย
วางซ้ายมือได้เลย
กดปุ่มสตาร์ทซ้ายสุด
กดปุ่มสตาร์ทซ้ายสุด ตื่นเต้นไหม <laughs> กินง่ายๆให้เขาทำให้ก็ไม่เอาอ่ะเนาะลูกเนาะ เห็นไหมเริ่มเดือดแล้วเห็นปะ
ห้ามจับห้ามจับเด็กค่ะ
ห้ามจับเด็ดขาดมันร้อนลองเอานี่คลุกๆหน่อย
ผู้ใหญ่จับได้
ใช่ ผู้ใหญ่จับได้ เอากุ้งให้มันลงไปข้างล่างข้างล่างนะ มันจะอร่อยไหมลูกว่า
เพราะว่ามันอาจอาจจะอร่อยก็ได้
อาจจะเหรอ จะเสร็จแล้วอีกสี่สิบวิ เดือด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  เนี่ยเขาบอกสามสิบวิสุดท้ายให้ใส่ชีสได้เลย
หอม
พร้อมยัง พร้อมกินยัง พร้อมจะชิมหรือยัง
โอ
อู้
้
ยืด โลบโลบโลบเปล่าเปล่าเปล่า ง่ำ อือหือ ยืด <laughs> นี่ไง นี่ไง หมาม่าเป่าให้แล้ว ง่ำ ได้ไหม จะซูดหรือจะกัด โอ้โห อืม ยำ เดี๋ยวก็ปิวหรอก <laughs> เดี๋ยวลูกชิ้นก็ปิวหรอก เบาๆ อุ้ย <laughs> อุ้ยจะเป่าดีๆ เดี๋ยวปิว โอเคไหมเฮ้ย ข้างในมันเป็นชีส เฮ้ย ข้างในมันเป็นชีสให้ดูอาฮะเอากินกับกุ้งอร่อยมากเลยลูกงามอืมอร่อยไหมอร่อยเนาะมีกินหมดไหมเนี่ย หมดไหมครับ หมดเหรอ อ่ะ มีลูกชิ้นหมีด้วยอ่ะ มามาว่าเราซื้อกลับบ้านไปอีกซองหนึ่งเดี๋ยวนะมามาอยากกินอ่ะ เห็นยูกินแล้วมันน่าอร่อยจังเลยอ่ะ อืมอายุกินลูกชิ้นสิลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นหมีน้อยเนี่ย
มีน้อยอันเนี่ยเหรอ
ใช่ ลูกชิ้นหมีน้อย
ร้อนไหมใครร้อนยัง
หายแล้วนะเราโอเคไหมโอเค นี่อ่ะกุ้งหดเหลือแค่เนี้ย จริง ๆ กุ้งใส่ทีหลังแล้วนาทีสุดท้ายได้นะลูกเนาะคำใหญ่เลยนะ ซูดเลยซูดซูด <laughs> งำเอากินลูกชิ้นหมีน้อย
หูกัดหูกัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
กัดหูไปแล้ว หูแหว่ง กินฉันที กินฉันที ฉันอร่อยนะเธอ โอ้ ขอบคุณมากคำเบลเลอร์เลย <laughs> เก่งจังเลยกินคนเดียวหมดเลยเนี่ยอยู่ อืมซูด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  <laughs> อ้าวซูดลุยเลยนะ ต่อเลยนะ อืม one two three อุ้ยอร่อย เอ้ย อันเนี้ยถือว่าเลือกมาถูกมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบหอมอร่อยชีส ถือว่าเราโชคดีเนาะลูกเนาะ
แล้ว
เฮ้ย
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึง ยังไงเผ็ดนิดนึงยังไงเลย
อันเนี้ยอืม
โอเค แต่กินได้อะเนาะ
อืม
ไป go อืม หืม โอเค อิ่มยัง อิ่มยังครับ อิ่มยังลูก อิ่มแล้วนะ
ยัง
ยัง three two one อืม สู้ตาย สู้ตาย อืม สู้ตาย สู้ตาย ยำ อ้าม ก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านห้าสิบบาทเนี่ยอยู่เลย มีหมูสับด้วย <laughs> กินไปบ่นไปอ่ะนะลูกนะ
หมูสับยี่สิบบาท
หมูสับยี่สิบบาท เฮ้ย มือสะอาดหรือเปล่า ได้ยังไงล่ะ เอามาไป
มาม่าหนึ่งร้อยบาท
ใช่ โดนไปเนี่ยร้อยสามสิบบาทเนี่ย อ่ะ อ้าม อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ มามาว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะของคนแบบ ไม่รู้จะกินอะไรอะเบื่อๆเนาะ ก็มาม่าเดิมๆมาแต่มันก็ได้สีสันตรงที่แบบ ได้เลือกโน่นเลือกนี่เลือกนั่นน่ะนะลูกเนาะ แล้วก็ได้ดูมันต้มน้ำเดือดในจานกระดาษเนี่ย ใช่ไหมครับ อ้ำ กินคนเดียวว่ะ ดูสิ ยูหมดเกลี้ยงเลย เฮ้ย ยูเอาไปใส่ตรงไหนของพุงเนี่ย อิ่มยัง อิ่มยังลูก ยังไม่อิ่มอีก กินขนมต่อได้ไหม ได้เหรอ ดูดิ กินคนเดียวดูสิ เสร็จแล้วไงไป พอแล้วไงกลับบ้านไง โอเคปะ
อยากกินน้ำซุปอ่ะ
ไปกินอีกเหรอ ยังไม่อิ่มเหรอยู เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ ยูโตขึ้นยูต้องกินเผ็ดเก่งแน่ๆเลยอ่ะ ฮะ รุ่นนี้ใครเขากินเผ็ดนะลูก
ยังไม่ชีสอีกนิดนึง
นิดนึงเหรอ หมาม่าโกยมาม่าให้อ่ะ จนหยดสุดท้ายอ่ะ เอาจริงๆ ไปนะ ไปนะลูกนะ อ่ะ ไป bye bye เพื่อนๆเลย บอกเลย
บายบายเอาซุปอีก
ฝากช่อง I am Win T ด้วยนะครับ ช้าๆ ช้าๆ เสียงดังๆ
ฝากช่อง I am Win T ด้วยนะคะ
ครับ ไปแล้ววันนี้อิ่มแล้ว bye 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 bye
กินซุปอีก บ๊ายบายซุปอีก
เอาอีกเหรอ ขี้มูกไหล <laughs> เผ็ดขี้มูกไหล <laughs> ไอ้อะกินน้ำ กินน้ำ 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 กินน้ำ
น้ำไม่มี
น้ำไม่มี อายะ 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 <laughs> เออ หาไปไหนนะอยู่เอ้ย
ไปไหนเนี่ยยูเอ้ย
อืมไปละ ไปละ
ซุปอีก
เฮ้ย อีกเหรอ จัดการเองเลยเอา โอ้ เฮ้ย เอียงถ้วยเลยเหรอ พอแล้วพอแล้วยูหมามาว่าพอแล้วลูกเบาได้เบาลูก
เอามาตักให้
ให้หมาตักให้อีกเอานั่นเอา
อร่อยสุดๆบ๊ายบายอิ่มละ เดี๋ยวไปกิน เค เอฟ ซี ต่อ
อุ้ย ยู
ฮะ
หมดเกลี้ยงเลยเหรอนี่หมามาไปซื้อนี่มา อันนี้แหละที่เรากินกันนี่เห็นหรือเปล่า
หมดเกลี้ยง
เฮ้ยตกใจเลยเนี่ยหมามาแอบตกใจเลยเนี่ยยูยูกินไม่เหลือเลยยูซดเหรอลูก ยูซดหรือยูตัก อือหือยูเอ้ย ตอนนี้เป็นยังไงครับ จุก ทรมานไหม ทรมานนะ เดินก็จุกใช่ไหม เจ็บเลยนะ อ่าจำไว้นะ น้องวินจำไว้นะวันหลังหม่าม้าเปิดให้ดูนะ เวลาขอกินนะอีกนิดนึง อีกชิ้นหนึ่ง ไม่เป็นไร ได้ไหม โอเค